มาค่ะ คลิปนี้เราจะคุยเรื่องน้ำท่วม น้ำท่วมที่นี่นะคะ มันเป็นปกติของทุกปีแหละจ้ะถ้ามันมีน้ำหลากมานะ ในช่วงเดือนกันยา กลางเดือนกันยามาหากันยาตุลา น้ำก็ ถ้าฝนตกมีข่าวฝนตก มีน้ำหลาก ทั้ง น้ำฝน น้ำเหนือลงมาทางนี้ ก็จะประมาณนี้เพราะ ให้เพื่อนๆคิดดูว่ากระทะมันเป็นยังไงนะกระทะเป็นยังไงพื้นที่ของบางระกำเราก็เป็นอย่างนั้นแหละจ้ะ พอน้ำมาเราก็จะเปิดประตู บาน เปิดประตูเขื่อนเพื่อระบายน้ำ น้ำก็จะ ไหลทะลักเข้าทุ่งอย่างนี้แหละ ไปหมดอีกทีปลายเดือนอะไรนะแอ๊ก ธันวาปะ หรือพฤศจิกา
อะไร
น้ำลดนี่ไหม
เดือนตุลานี่ก็ลดแล้ว ปลายเดือนนี้
ใช่ไหม ปลายเดือนตุลาหรือสิ้นเดือนตุลาน้ำก็ค่อยๆลดเนาะแต่ปีนี้ปลาจะเยอะพี่น้อง เพราะน้ำไม่ได้เข้าทุ่งมาหลายปีละ มาดูตอนน้ำลดอะ น้ำลดอะปลาจะเยอะมาก ใครมีหัวคิดปัญญาเอามันได้ก็หากันไป ตอนน้ำลดเคย วันหนึ่งโอ้โห ตอนนั้น สามีก็อดไม่ได้ว่าจะไม่พอเห็นน้ำมาเท่านั้นแหละพี่น้อง ทำใหญ่เลยรอบอะ เขาทำเป็นนะทำเอง ไม้ตัวนี้ ปึ๊บ เดือนตุลาน้ำลง ใครที่มีที่นาอยู่ใกล้ๆคลองหรือว่าไงที่ว่าน้ำมันไหลลงคลองนะ แถวอีสานเอิ้นอะไรวะ ทำอะไรวะแถวนี้เอิ้นอะไรนะแอ๊ก พุ่มเออไม่ใช่พุ่ม อย่างตาคอนทำอะไหมเขาเอิ้นอะไร ที่ดัก ที่น้ำไหลลงคลองแล้วเอาอะไรไปดักเอาอะ มาทำอะไรภาษาเราส่งเรียกอะไรไม่รู้ อีสานกูก็ลืมซะแล้ว โอ้ยบรรยากาศครึ้มๆมาอีกแล้ว น่าจะมีฝนอีกแล้ว <coughs> นั่งเรือจ้ะพี่น้องนั่งเรือ เขากำลังพายเรือให้ขี่ ไม้มันหนักเรือก็เป็นงั้นนะ ไม้มันหนักเรือ เห็นไหมนก โอ้ย ไปต่อ แม่พวกไอ้กล้วยพอไอ้กล้วยมันวาง ทำไมพวกวางจุ้ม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 กัน ถ้าเอาตัวเนี้ย ไปหากินทางอีสานเรามันจะได้กินไหมพี่น้องปลามันจะเข้าไหม อยากลอง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสกลับบ้านจะเอาไปให้น้องสัก 2-3 อันอยู่ ไปวางมันจะเข้าไหม มันไม่รู้มันจะเข้าไหม หรือว่ามันจะโง่เหมือนทางนี้ปลา <laughs> เอาไปตั้งไว้แล้วมันก็เข้า ก็น่าจะลองดูเนาะ แต่แถวบ้านมันน้ำท่วมแต่พอท่วมมันก็ มันไปมันลงไวอยู่นะ มันไม่ได้ขังแบบเนี้ย แต่ถ้าน้ำท่วมมันมีข้าวอะไรทางอีสานนะมันบ่ตายเด้อ มันก็ยืดตามน้ำอยู่ เนี่ย อยากลองเหมือนกัน ไม่ลองเนาะกลับบ้านก็ไม่ได้เอาไป เอาไปอีสานแล้วไปตั้งไว้เนี่ย พอน้ำมาอยู่ตรง อยู่นานะก็มันจะมีฝายกั้นน้ำอยู่ ตรงหัวนาพอดี แล้วเอาไปวางไว้อะ โอ้ ถ้ามันเข้านี่ฮาเลยเด้อ ทำขายไม่ไหวแล้วจ้ะ <laughs> เดี๋ยวอีสานบ่เกี่ยงราคาเด้อจ้า ถ้าแบบเนี้ยก็น่าจะได้ปลามาทำ ปลาร้ากันหน้าน้ำไม่ต้องไปยกยอมันเหนื่อย เนาะ เออว่ะ เดี๋ยวถ้าไม่ลืมนะ เดี๋ยวกลับบ้านจะเอาไปฝาก แต่คนที่หากินล่ะคือใครล่ะทีเนี้ย <laughs> ไอ้ผู้ชายก็มีแต่แมงขี้นาค โอ้ยมดตะนอย เคาะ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 มดตะนอยโอ้โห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  วันนี้ไม่ได้อีหยังมั่งจะแหยงเมื่อวานได้3 กิโล วันนี้จะได้ ติดวางไว้ที่เดิมอยู่ ยังพอได้ยังพอได้ติด คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ไปต่อจ้า